นี่ครับแม่ แม่ไม่ต้องรีบคืนก็ได้นะครับ
นี่ คุณทำอะไรอ่ะ
หวานคือ ผมให้แม่ยืมเงินน่ะ
ยืมเงินอีกแล้วเหรอ กลับมาบ้านแม่ทีไร ก็ให้แต่แม่ยืมเงิน ยืมทีละแสนสองแสน นี่ฟ้า เมื่อไหร่คุณจะเลิกให้แม่ยืมเงินนะคะนี่ยืมครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
หวาน แต่นี่แม่ผมนะ แม่ผมยืมไปอ่ะ เดี๋ยวแกก็คืน แล้วอีกอย่าง แม่ก็ไม่ได้ยืมมากมายอะไรอ่ะ คุณจะโวยวายไปทำไมกัน
อย่าทะเลาะกันเลยนะลูก แม่ไม่ยืมแล้วก็ได้ ลูกอย่าทะเลาะกันพ่อแม่เลยนะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปเลี้ยงควายก่อนนะลูก
เดี๋ยวก่อนสิคะแม่ ไม่ใช่ว่า เงินพวกนี้หนูไม่อยากให้แม่นะคะ ฝ้า คุณจำเรื่องที่เคยเล่าให้ฉันฟังได้ไหม คุณลองคิดดูสิ
อ้าว ป้าลูก พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะ แม่ มีค่าเทอมให้ลูกแล้วนะลูก
แม่ครับ ผม ไม่อยากเรียนต่อแล้วครับ ผมจะออกมาทำงานช่วยแม่อีกแรงนะครับ นะครับแม่
ไม่ได้นะลูก ยังไงลูกก็ต้องไปเรียนต่อให้จบ จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่นี่ไง ชีวิตคนจนมันลำบากมากเลยนะลูก ปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำ ทำงานตากแดดตากลม ยังไงลูกก็ต้องไปเรียนต่อนะ จบมาลูกจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ทำงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ต้องให้คนอื่นเข้ามาดูถูก ส่วนเรื่องเงินน่ะ ลูกไม่ต้องเป็นห่วง แม่จะทำงานขายข้าวขายนาส่งลูกเรียนจนจบเอง
ก็ผมไม่อยากให้แม่ต้องมาลำบากคนเดียวแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ
ฝ้าฟังแม่นะลูก แม่เข้าใจว่าลูกเป็นห่วงแม่ แต่สิ่งสำคัญสำหรับแม่ตอนนี้ก็คืออนาคตของลูกนะ ลูกไปเรียนต่อเถอะนะลูก ถือว่าแม่ขอได้ไหม ได้ไหมลูก
ครับแม่ ผมเข้าใจแล้วครับ แม่ทำทุกอย่างสู้ทุกอย่างเพื่อผม ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะตั้งใจเรียนให้จบ ให้มีงานการดีๆทำแล้วผมจะเลี้ยงดูแม่เองครับ
ดีมากลูกแม่
ฮัลโหลฟ้า แม่โอนเงินให้แล้วนะลูก
แม่ไม่ต้องลำบากโอนเงินมาให้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก นี่ควายบ้านเราก็ออกลูกอีกแล้ว เดี๋ยวแม่จะขายตัวใหญ่ แล้วก็ส่งเงินค่าเทอมไปให้นะ
ครับแม่ แม่อย่าทำงานหนักเกินไปนะครับ ผมเป็นห่วง
จ้า งานแค่นี้สำหรับแม่ไม่หนักหรอก ว่าแต่ฝ้าเถอะเป็นยังไงบ้าง เงินพอใช้ไหมล่ะลูก
เอ่อ พอครับแม่
ถ้าไม่พอยังไงบอกแม่นะ ถ้าลูกอยากกินอะไรก็กินได้เลย อยากไปเที่ยวไหนกับเพื่อนก็ไปได้ แต่เก็บก็ต้องเก็บอย่างนะลูก
ครับแม่ เอ่อ แม่ครับ ถึงเวลาเรียนแล้วผมไปเรียนก่อนนะครับ
จ้า ลูกตั้งใจเรียนนะ
ครับแม่รักแม่นะครับ
จ้า แม่ก็รักลูกจ้ะ
แม่คุณยอมทำงานหนักเพื่อส่งคุณเรียนจนจบ ที่คุณมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าแม่ไม่ใช่เหรอแล้วแบบนี้คุณยังจะให้แม่ยืมเงินอีกเหรอแม่สู้พวกคุณมาทั้งชีวิตคุณอยากได้อะไรแม่ก็ดิ้นรนหามาให้ในวันที่แม่ขาดเหลืออะไรเราเป็นลูกเราก็ต้องให้แม่เต็มร้อยโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน เงินเนี่ย ที่จริง คุณไม่ควรให้แม่ยืมนะ คุณควรให้แม่คุณด้วยซ้ำเงินแค่เนี้ย ตอบแทนแม่คุณที่แม่เลี้ยงคุณมายังไงก็ไม่หมดหรอก แม่นะ เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเราอย่างมาก อะไรที่หยิบยื่นให้แม่ได้ ก็ให้ท่านเถอะ อย่ารอให้ท่านขอหรือเรียกร้องอะไรเลย สักวันเราก็จะเป็นพ่อแม่คน เราต้องเข้าใจ แล้วก็รักพ่อรักแม่ของเราให้มากๆ
ผมเข้าใจแล้วหวาน ขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่เตือนสติผม แม่ครับ ต่อไปเนี้ย ผมจะเลี้ยงดูแม่เอง แม่ไม่ต้องทำงานหนักแล้วนะ
ใช่ค่ะ แม่ก็แก่แล้วนะคะ แม่ต้องพักผ่อนเยอะๆงั้นเอางี้ไหมคะ แม่ก็ย้ายไปอยู่กับพวกเรา พวกเราจะได้ดูแลแม่อย่างเต็มที่ไง ฉันน่ะไม่อยากให้แม่กลับไปเลี้ยงควายอีกแล้ว แม่ทำงานคนเดียวถ้าเกิดแม่เป็นลมเป็นแรงขึ้นมา ใครจะช่วยล่ะคะ นะคะแม่ ไปอยู่กับพวกเรานะคะ เราจะดูแลแม่อย่างเต็มที่เลย
แม่ครับ มาอยู่กับพวกเรานะครับ
นะคะแม่
แม่ครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะ
ข่าวดีอะไรล่ะลูก
ปีหน้า แม่ได้อุ้มหลานแน่นอนครับ ผมกับหวานน่ะไปปรึกษาหมอมาแล้ว
จริงเหรอลูก
จริงสิครับ แบบนี้ แม่ไปอยู่กับพวกเราได้แล้วใช่ไหมครับ
อืม ได้ได้ลูก เดี๋ยวแม่เลี้ยงหลานให้เองนะ
คุณ